ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา 77 หมายจับให้ใช้ได้ทั่วราชอาณาจักร วรรค 2 การจัดการตามหมายจับนั้นจะจัดการตามเอกสารหรือหลักฐานอย่างหนึ่งอย่างใดดังต่อไปนี้ก็ได้ อนุมาตรา 1 สำเนาหมายอันรับรองว่าถูกต้องแล้ว อนุมาตรา 2 โทรเลขแจ้งว่าได้ออกหมายแล้ว อนุมาตรา 3 สำเนาหมายที่ส่งทางโทรสาร สื่ออิเล็กทรอนิกส์ หรือสื่อเทคโนโลยีสารสนเทศประเภทอื่น ทั้งนี้ ตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กำหนดในข้อบังคับของประธานศาลฎีกา วรรค 3 การจัดการตามอนุมาตรา 2 และอนุมาตรา 3 ให้ส่งหมายหรือสำเนาอันรับรองแล้วไปยังเจ้าพนักงานผู้จัดการตามหมายโดยพลัน